เขา relax กันมากทุกคน เขานั่งดื่มนั่ง จิบกันนั่งเล่นกัน relax กันมาก คือลบภาพไฮโซไปเลยนะคะ เอ็นดูปายใส่ชุด ช้างอ่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าใครจะใส่ก็รอดนะ ดูปายใส่ดิ ยิ่งเป็นชุดอะไรพวกนี้ใส่ชุดเป็นทั้งชุดเลยอะ ไม่ใช่ว่าจะรอดนะคะ แต่ไทยแลนด์จุกู้ของเราดู สาวมาก สาวมากจ้ะ เจิดลูกพระเจ้า เอ็นดูในความชื่อเจิด อลิสก็มา แมวน้ำก็มา น่ารัก เอ็นดู แมวน้ำใครนุกไง จ้ะ น่ารักมาก ดู relax กันมากทุกคน เอ็นดูครอบครัวคุณน้ำหวานเขาน่ารักกับน้องจริงๆเลยเนาะ คือเขาไปแบบ คณะใหญ่นะ ครอบครัวเขาอะ11 คนนะทุกคน เขายอมทิ้งตั๋วเครื่องบินทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะอยู่ต่อกับน้องอะสุดยอดจริงๆ ต้องรักขนาดไหนอะ น่ารักอะดูปายสาวมากค่ะ เธอสวย ดูเธอนั่งดูเธอ พูดยังไงดี เธอสวยเนาะ
นั่งดูอะไร
อ๋อ นั่งดูอะไรกัน
ก็คือทุกคนจะได้รู้จักกับคุณพลอยมกจกค่ะ
สวัสดีจ้า หรือว่าจะเป็นเธอดี
หรืออีกในนามแฝงหนึ่งคือคุณพลอยเถิดเทิงค่ะ
แต่เพื่อนเรามกจกนะต้องไปมกจกก่อนป่ะนี
เป็นใช่คุณพลอยสนิทกับมกจกนะคะ
่ มกจกค่ะจะต้องเข้าแล้วมกจกต้องเข้าแล้ว
เจิดนะ เจิดอะไรเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้อ่านว่าอะไร
คือพระเจ้า
นี่นะครับเจิดลูกพระเจ้า
เจิดน่าจะเป็น
สวยไหม
verb ค่ะ
สวย อะไรนะ
เจิดน่าจะเป็น verb ค่ะ
<laughs> อุ้ย verb มาด้วย
เออ แกไวยากรณ์มาก่อนเลยไง
ต้องทางนี้แล้วไวยากรณ์
ไวยากรณ์ อะยังไงคะ ถ้าเจิดเป็น
ไวยากรณ์ไง
verb แล้วยังไงต่อคะ
verb อะไรคะ
verb ก็หมายถึงว่าเป็นการกระทำ
โอ้เจิดการกระทำ verb
เจิดอ้าวนึกว่าเป็นสรรพนาม
แต่จริงๆเจิดมันเป็น adjective นะ
อ๋อ adjective
โอ้ adjective
ใช่
อ๋อแล้วอะไรเป็น noun นามเนิม
noun ก็หมายถึงว่าเป็นพวกแบบคนสัตว์สิ่งของเป็น
น้ำ น้ำ
noun
เอาแล้วตกลงว่าเจิดเป็น
มีสอนภาษาอังกฤษในตัว
adjective หรือเป็น noun
หรือ
เจิดก็เป็นแบบ
เป็น
เกิดเป็นลูกพระเจ้า
เป็นได้ทั้งคู่
ก็ไม่ใช่
เป็นได้ทั้งคู่เป็นลูกพระเจ้
อ๋อจะเป็นรูปพระเจ้า เป็น
ใช่ใช่
า
everything jingle bell
จิงกาเบลเลย
ถ้าเจิดเป็นรูปพระเจ้าก็เป็นจะเป็น noun
อ๋อถ้าเจิดเป็น
ก็เป็น noun
noun
แต่ถ้าเจิดเป็น verb เจิดคือการแบบแหย่มเข้าไปอย่างเงี้ยก็เป็น verb
แหย่มเข้าไป
แหยม เจิด is แหยม
แหย่มเข้าไป
สามารถได้หมดไงภาษาไทยมันพลิกแพลงได้
เจิดอีแหย่ม
เจิด is แหยม
เจิดอิสแหยม
จะแหยม แต่ถ้าเจิดเป็นหมายถึงว่าแบบสวยงามแบบว่าเลิศอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เห มือน
บรรเจิด
บรรเจิดเนี่ยก็กลายเป็น
บันเจิดอ๋อ
adjective
วิชาการนะจุดนี้
แล้วถ้านาม
ฮะ
เจิดคือน้องปายเป็น
พี่เจิด
noun
นำนำ
น้ำ
นำ
เป็นน้ำ
ง่าม
เย่
วิชาการก็มา
ง่ามอะไรนะง่ามหรืออะไรนะ
เจ็ดเป็นนำ
เป็นง่ามเหรอ
เป็นง่าม
ง่ามมันหมายถึงว่าแบบ
สองงาม
ง่ามนิ้วอะไรอย่างเงี้ย
น้ำน้
อ๋อนึกว่าง่าม
เป็นนาม้
ำนำโม
อ๋องาม
มาหาว่าเป็นง่ามอีกไม่ใช่กุ้งนะ
อาจารย์ต้า
ง่ามไม่นึกว่าเป็นง่าม
อาจารย์ต้าค่ะ
เขาบอกว่า เจอรูปพระเจ้าเป็นนาม
เป็นนาม
อ๋อโอเคโอเคเป็นนาม
มีสาระ
นี่ไง
ตาหวานเป็น
แต่ อะไรยกครัว โอ้ยเจิดให้ดูทำไม โถคุณบรรเจิด
คุณบรรเจิด
เอ้านี่วันเจยังไม่ทำอะไรครับนี่คนนี้ครับ คนนี้ครับ
พี่หยุดเจิดก่อนเลย
ปิดก่อนปิดไว้ก่อน
ปิดเจิด
ก่อน
เจิด is coming soon
Yes
coming soon
เท่มาก
นี่อันนี้ coming soon coming soon
ต้องรอเลย คำนี้อันนี้
coming soon เอาแวบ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 
อาจารย์
อะไรอ่ะ
เอาให้อยากจากไป
เอาแวบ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 
เป็นอะไรกันเนี่ย
เอเนจีเยอะมากเอเนจี
โอเคปะเนี่ยพวกเราอ่ะ
ไม่ค่อย
เดี๋ยวอันนี้มันอะไรเหรอทำไมมันเมาหนักจัง
นั่นน่ะสิกี่ขวดเนี่ย
น้ำองุ่นรุ่นนี้ไม่ค่อยโอเค
ไม่แต่รู้ว่าพี่ต้า ข้ามและข้าม
ข้าม
ข้ามเวล ไปหน่อย
ข้ามเวล
คุณบรรเจิด คุณได้โรงแรมหรือยัง
ยังเลยเนี่ย
คุณมันเจิดคะ
เดี๋ยวโทรไปหา
ครูต้าสอนหนังสือ FC ยากไหมคะครูต้าเจิดเป็นกริยาอีกแล้วตอนนี้เจิดเป็น
กริยาคือ verb ไง
เจิดเป็นแต่เรายังไม่มี verb เลยเมื่อกี้
เด็กหลังห้องอย่างเราจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
เด็กหลังห้องอย่างเราจะรู้เรื่องไหม
เจอรูปพระเจ้ากับแมวน้ำน่ารัก
แมวน้ำคือใคร
คำนี้
แมวน้ำคุณนุ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่จะเป็นชื่อในเกม
อ๋อ
ROV ด้วยของไปก็ไปเจอลูกพระเจ้านุก็เป็นแมวน้ำ
อ๋อ อ๋อ
เขาถามว่าเจออัครเดชหรือยัง
ยังครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณอัครเดชแล้วล่ะ
อัครเจิด
อัครเจิดไม่อั
ครับ
คระ
อัครไม่เจิดละ
ไม่เจอแล้ว
มา
อัคระจบไปเลย
ครั้งหน้าบุรีรัมย์
ครั้งหน้าต้องจบแล้ว
คุณอัครโดด
not
ล่าสุดคุณอัครเดชเขาออกมาขอยอมแพ้แล้วนะ
ไทย ยอมแพ้แล้วยกธงขาว
คุณได้สิทธิ์นั้น
เขาบอกยอมแพ้แล้ว
เต็มที่เลย
สงสาร
คุณอัครเดชมารายงานตัวแล้ว
เจิดกับอลิสคืออะไร
เจิดอลิสอลิสาไง
อ๋อเจิดอลิสา
คุณอลิสชื่อเพราะจัง
เจิดกับอัครอลิส คุยเรื่องอัครเดชแล้วฮามาก
หามาก อัครเดชคือใครครับคุณ
อัครเดชมอบตัวแล้ว
มอบตัวแล้ว
เออมอบตัวแล้ว
ธงขาวแล้ว
ตอนนั้นตอนที่พี่ไลฟ์ตอนน้องปายแบบว่าแข่งอยู่พี่ก็อัครเดชคุณคือใคร
ธงขาว
มาทำไม
ธงขาว
ถามตลอดเวลาคุณคือใคร
เห็นพี่ต้าลุกขึ้นด้วย
Orange juice
จูสไม่ได้
อ๋อไม่ได้
Let's go.
เอ้ย
juice รอไม่ได้ต้องจูดจูด
ตอนเด็กๆน่ารักอยู่
จูด
จูด ยังไงนะคะ
จูสหล่อ
จูดหล่อ
อีกรอบหนึ่ง
จูดรอ
โอเคต้องสำเนียงต้องเป๊ะ
สอนด้วยอ่ะ
ถ้าเป็น juice รอผิด
จูสรอไม่ได้
มันเป็น orange juice
มันเป็น orange juice เงี้ย
อ๋อ orange juice
พี่ต้าไงคะจูส
<laughs> ตอนนี้พี่ต้าจูดจูด
เขาบอกพี่ต้า เขาบอกพี่ต้า
จูด
เขาบอกพี่ต้าไงคะจูส
จูดรอ
ยังไงจูด
จูดรอได้
มีตัวทีด้วยเหรอจูด
ไม่มีตัวที
ไม่มี
จูดรอ
จูดจูด
จูดรอไง
รอได้
คือเหมือนกับคนที่ต้องวิ่งไปห้องน้ำจูดจูดรอ
จูดจูดอ่ะ จูดจูดจูดรอ
ยังไงนะ
จูดจูดรอก่อน
จูดจูดรอ
จูดจูดรอ
ยังไงนะไปพูดอ่ะพูด
จุด จุดจุดปุ๊ด
จุด
จุดปุ๊ด
จุดแล้วเนี่ย
จุดรอ
จุดได้ไหม
จุดปุ๊ด
จูด
จุดปูด
เออ
จุด
เขาบอกพี่ต้าหล่อมาก
ถ้าจูดถ้าจูดจูดเนี่ยพูดสองทีไม่ได้จูดจูดกลายเป็นจูดจูดไงไม่ได้
ขำเหนื่อยขำเหนื่อยมีคนขำ
จูดรอ
พี่ๆขำเหนื่อยหมดเลย
อะไรนะ
จุดจุดจุด
ไม่แล้วพี่พูดว่าจูสรอก็ไม่ได้ฟังไม่
จูดรอ
ต้องจูด
ออก
จูดรอจูดรอนี่หล่อกว่าคาปูชิโน่นะ
จุดปุ๊ด
คาปูชิโน่
เดี๋ยวคาปูชิโน่คือใคร
อเมริกาโน่
อ๋อคาปูชิโน่ที่มันแสดงหนังพวกเป็นมาเฟีย
ไททานิกไง
อ๋อ
ที่ไททานิกไง
อ๋อ
ที่คู่กับเคทวินสเลตไงคาปูชิโน่
ดิคาบิโอ ออเรนจ์เล
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้จักเลย
เคทวินสเลต น้องไม่ได้พูดอย่างนั้นน่ะเคทวินสเลต
โอ้วินเลส
อ๋อวินเลส เคทวินสเลต
วินสเลตเลยค่ะ
วิน
วินสเลต
เคทวินเลต
ตกลงเคทอะไรคะ
เหมือนสติวเดน
เคท วินสเลต
ใช่เหรอเขาชื่ออย่างนี้จริง
เคทวินสเลต
พี่ต้าหล่อมากโอ้โหเขา
อ่ะน้องพลอยเคสอะไร
เคทวินเลต
โอเค อ่ะน้องปาย
เคสวิลเลจเอ้าก็เลยไปด้วยกันเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
แล้วพี่ต้องมีสเลดด้วย
สำเนียงเดียวกัน
ต้องมีต้องมีสเลดด้วยเหรอ
เคทวินสเลต
เฮ้ยเขาเรียกสเลด
แต่น้องไม่โอเคอ่ะถ้าฟังกันแบบถ้าเราพูดกันจูสรอเราก็รู้ละ
ก็จูส เอสอีกแล้ว
น้องไม่มีเอสต้องเป็นจูด
จูส
จูดรอไงจูดรอ
จูดรอ
จูดรอ
รอธรรมดารอรอรอฉันรอเธอมานานแล้ว
เหมือนกันก็รอ
พี่บอกเจิดหล่อเอาน้องเบสหาย
นู่นนอน
ถ้าพี่เบนไม่อยู่นะ
น้องเบสชมดาวอยู่ค่ะชมดาวเบสน้องเบส
เออดู เบส
โอ้มืดหมดแล้ว
ชมดาว
นู่นค่ะณ
ชมเรือหาปลาหมึก
จุดนี้
โอ้
อุ้ย
ยจะได้ภูเก็ตนี่แหละ
ไปหาตรงนั้นก็ได้แต่
หาตรงไหนหาตรงตกหมึก
เรือตกหมึกอ่ะ
หาตรงตกหมึก
น้องเบส
ต้องนี้ต้องแอบเล่า
ส่องก่อนลำไหนดี
เออไม่ได้เรือตกหมึกเลยเนาะ
พี่ต้า เคยแบบตอนนั้นตอนนี้นี่ยังไม่ได้แต่งงานอะไรไม่รู้งอนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไร แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็หายไปเลย
ไปไหนอะ
เดินไปในทะเลแล้วหายไปเลย
น้อง 2,000คน 2,000คน
เดินด้วยเหรอ
อ๋อ 2,000 คน 3,000 กว่าค่ะเราต้องประจานค่ะ
อ๋อเดินเหนือน้ำ
ไม่น้องพลอยหายไปเลยในทะเลพี่ก็แบบดาวินต้าหายไปไหน
หายไปไหน
เสร็จปุ๊บชวนเพื่อนกลับเถอะฉันไม่อยากฆ่าดาวินต้า
โอ
ไม่เขาเดินไปในทะเลแล้วเขาหายไปเลย
้ พี่เดินไปทะเลทำไม
ว่ายน้ำไงว่ายน้ำเล่น
40 นาทีกลับมาแล้วตอน5
อ๋อ
ทุ่ม
อ๋อไปเกาะสีชังแล้วกลับมา
ว่ายไปเรือตกปลาหมึก
อุ้ย
อืม
แล้วห่าง
อุ้ย 10 กิโลแล้วล่ะ
จากหาดประมาณ
อยู่นู่นนู่นนู่นไกลมาก
3-4 โลอ่ะ
เออ
โอ้โห
แต่พี่ชวนเพื่อนกลับแล้ว
พี่
นิดเดียวด้วย
เพราะว่า
ไม่กลัวฉลาม
เดียวนิดเดียว
นิด
กัดเหรอ
ว่าย
เดียว
ฉลามนั้นชอบงับคืน
เราเดินไป 200 เมตรก็ไกลแล้วอ่ะ
เออ ใช
เอาเดิน่เดินกลับมาพร้อมปลาแบบนี้ก็เดินออกมา
ใช
เออ
ไม่น้องปายแล้วเขาว่ายไปอ่ะไอเรือตกปลาหมึกก็ตกใจ
่
ตกใจไง
เพราะอยู่ดีจะมีใครว่ายมาตอน5
เออ
ทุ่มแล้วมาจ้าเอ
โอ้ยจริง5 ทุ่มพี
๋
ประมาณ4
่
ทุ่ม 4-5 ทุ่ม
กระพุนกระเพลินพี่ไม่กลัว
สิ น้องพลอยประมาณ4 ทุ่มเขาต้องเอาเป๊ะ
กระพุน กระพุนเกี่ยว
ประมาณ 4 ทุ่ม
พี่
45
พี่
4 ทุ่ม
พอออกไปตอน 4 ทุ่มไปเจอเรือตกปลาหมึกนู่นอ่ะแบบอย่างงู้นนะคะไกล
มันอ๋อ โอ้ย อะลุย
ใช่
ลุย
ไปหา
ใช่
โดนเลย
ปลาหมึกกันกลางทะเลนะครับตอนนี้
ๆงอนอะไรก็ไม่รู้สักอย่างว่ายไปเรือตก
จริงปะเนี่ย
เรือมันไม่ไกลมันใกล้
ปลาหมึกแล้วว่ายกลับมา
พี่กระพุนกระเพลิน
ๆแต่พี่ดูคือพี่ดูพี่ก็รู้ว่ามันใกล้ๆพี่ก็ว่ายไป
ไม่ใกล้ 3 โลอย่างเงี้ย
แต่พี่ไม่กลัวแบบปลาตอดหรือแบบ
ต่อ
ฉุดขา
ปลาตอดแล้วตายป่ะล่ะ
ก็เจ็บนะ
ก็แค่ตอดไง
ก็มันก็เสี่ยวเนาะ
แล้วปลาฉลามอ่ะ
ปลาฉลามไม่มีจะมีอะไร
แล้วแมงกะพรุนอ่ะ
แมงกะพรุนก็กลัวหน่อย
เออแล้ว
แมงกะพรุนหลับแล้วพี่ต้าหลับแล้ว
เอาหลับแล้วเฮ้ยมันหลับด้วยเหรอ
แต่ดูแล้วไม่ค่อยมีแมงกะพรุนแถวนั้น
จริงเหรอ
อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันกดอีกอ่ะกดเลย
พี่มัน อ่ะ go
ไปเลย
ว่า
go
เดี๋ยวนะ
ฝั่งนู้นกดเลยกดเลย
อันนี้มันโดดลงไปไม่ได้นี่แหลมพรหมเทพ
เออ
เออถ้าเป็นหาดอะว่ายได้
ถ้าเป็นหาดนะคะพี่ต้านะคะ
ท่านด็อกเตอร์โดนแล้วครับ
คือพี่ต้าเนี่ยนะคะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ
เอ็นดู
ไปที่ไหนนะไปไอ้เกาะอะไรไม่รู้อะน้องน้องไปเรือเลยแล้วพี่ว่ายไป
พี่ว่าเอง
เกาะเสม็ด
เฮ้ย
พี่ต้าสามารถว่ายน้ำไปเกาะเสม็ดได้
พี่ต้องข้ามแปซิฟิกแล้วล่ะ
แค่จากระยองไประยองไปสมุย
จากระยองไปเสม็ด แล้วเราก็แบบ
นั่นมันคริสโตเฟอร์โคลัมบัส
ขึ้นเรือมา อ๋อครับ
พี่ไม่ใช่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะ แล้วโคลัมบัสนี่เขาล่องเรือ
แต่พี่ว่ายน้ำไปเกาะเสม็ด
พี่ว่าย พี่ว่ายข้ามเกาะขนาดนี้พี่ต้องว่ายข้ามทวีปแล้วแหละ
มีใครว่ายน้ำไปเกาะเสม็ดได้ไหมคะมีใครว่ายน้ำไปเกาะเสม็ดได้ไหม
สุดมาก
ว่ายได้ว่ายได้เกาะเสม็ดไม่ไกล
พี่ต้องข้ามแล้วแหละ
อ่ะพี่ก็ชวน
ไม่ไกลด้วย
น้องปายไปพร้อมกับพี่ดิสุพรรณ
ไม่เลยไม่ได้เลย
น้องปายไปสุพรรณกับพี่ต้าเดี๋ยวพี่ไปกับพี่พลอยไปรอ
สุพรรณ
ปั่นจักรยาน
ไปสุพรรณ
น้องไปสุพรรณใกล้ๆปั่นจักรยานไปพี่นั่งรถ
จริงเหรอคะ แวะอยุธยาก่อนได้ไหม